อ่ะโอเคบิวกิ้น Tempo คอนเสิร์ตค่ะยังไงคะลูก
ครับผม
success มาก
ก็ดีใจดีใจที่ผ่านมันมาได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ได้ลงไปทำอะไรหลายๆอย่างลงไปพัฒนาตัวเองหลายๆอย่าง
ลงไปทำยังไง ลงไปทำยังไง
ลงไปแล้วก็
เออ
เลยทั้งแบบเรื่องของการ perform การร้องกันอะไรเงี้ย
perform ยังไง
อ่า
อะไรแล้ว
เออ
ก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าเราได้ เราได้เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยเงี้ยเราก็ได้ได้ได้ท้าทายตัวเองขึ้นไปเยอะเหมือนกันครับ เราก็ดีใจที่ที่ผ่านมันมาได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะมันมีหลายอย่างที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะทำมันได้
หลายโชว์นี่คือเซอร์ไพรส์มากสำหรับคนดู
ครับ
เป็นไงฮะแต่ละโชว์เป็นไงครับบิวกิ้น
ก็ผมว่าเราพอมันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเราก็พยายามจะทำอะไรให้มันให้มันพิเศษสมกับสมกับการเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกแหละเราอยากให้คนมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผ่านมาที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือความรู้สึกที่มันดีเท่าเดิมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันต้องดีกว่าเดิมพิเศษกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้วเราก็ดีใจที่สุดท้ายแล้วคนชื่นชอบ หรือว่าคนแบบมาถึงแล้วคนได้รับความรู้สึกที่ดีกว่าที่เคยเป็นกลับบ้านไป
เกสรับเชิญก็คน
ไม่งั้นพี่ถามเรื่องซีน ซีนวิวที่เปิดตัวเราสองคน
ซีนวิว
เรารู้สึกไงบ้างที่
ซีนซีนหวิวเหรอฮะ
ที่
อะไรคือซีนวิวอ่ะ
ซีนวิวมันสูง
อ๋อ มันเปิดตัวแบบสูง
เอ อ ถ้าพี่พีคิดเหมือนพี่แสดงว่าใช่
แล้วไป
อ่า
เรารู้สึกไงบ้างมันต้องเปิดตัวตรงนั้นแล้วมันต้องเดินมาตรงกลางก่อนที่มันจะลงมาเรา
เออสะพานก็อาจจะนี่
ก็มันก็มีสั่นๆบ้างอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันสูงค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็ได้แบบซ้อมกันมาแล้วเนาะสำหรับซีนนั้น
ซ้อมตอนไหน ซ้อมตอนไหน
อ่ะ
ซ้อมตอนไหน
ซ้อมหลายตอนมากพี่ขอฟ้องเลย
อ่าอะยังไงอะยังไงบอกมาบอกมาพี่
ยังไงบ้าง
คอนเสิร์ตนี้นะ หนูซ้อมยิ่งกว่าคอนเสิร์ตหนูอีกนะ เหนื่อยก็เหนื่อยร้องเพลงก็เยอะ ค่าตัวก็ไม่ได้นะ
ฟรีเหรอฟรีเหรองานนี้
แล้วเขาจ่ายเป็นอะไรลูก เขาจ่ายไปอะไร อ่ะ
อะไร
หรือว่าฟ้อนฟ้อนนั้นคือคำฟ้อนนั้นคือค่าตัวเหรอลูก
จาก delay delay ข้างหลัง delay
หรือว่า
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
หรือว่าเขาให้ตั้งแต่วันแรกไปแล้ววันแรกที่เขาหอมแก้มเรา
ยิ้มอะไร
ฟรีก็ได้
พอถ้าวันพอถ้าวันนั้นพีพีไม่ยอมก็คือจะได้ค่าตัวแต่พอเราปล่อยให้ปล่อยจงปล่อยใจให้เขาหอมปุ๊บก็จบ
พี่ไปดูภาพได้เลยหนูไม่ได้สมยอม
อ่า
เราโดนลักเราโดนลักขโมยนะพี่พี่เนาะ
ใช่ มาขโมยแบบจูบแรกของหนูอย่างเงี้ย
อ่ะไม่อย่างนั้นวันนี้เราจบคืนพี่อนุญาต
อ่า
อะไรเนี่ย
ไปกันใหญ่ละ
จังจังหวะนั้นคือยังไงครับพี่เหวอไหมฮะหรือยังไงจังหวะนั้นคือยังไงฮะ
อะไรครับ ก็ก็ก็ตกใจนิดนึงครับผมแต่ก็เล่นๆกันนี่แหละครับผม
เออตกใจนิดนึง ทำเป็นตกใจโถ แหม
หลายหลายหลายคนติดแท็กว่าเป็นแฮชแท็กพีชนะอีกแล้วจ้ะ
อะไรนะฮะ
เขาบอกว่าโครงการพีชนะอีกแล้ว
ยังไงพีก็ชนะตลอดไปจ้ะ
เพราะพี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้
วันนี้อยากชนะอีกสักทีไหมจ๊ะ
ถ้าถ้าทำวันนี้ชนะน็อกเลยนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หนุ่มหอมแก้มทีนึง
วันนี้วันนี้ชนะไม่ได้เพราะว่าต้องให้ไอคอนสยามเขา
อ่ะเอาคืนมา
เออ
อย่างส่วนวันแรกหอมไปแล้ววันที่สองก็มีเสียน้ำตา
แบบ อ่าเอาคือแล้วตั้งแต่วันแรกแหละ
เป็นยังไงบ้างกับซีนนี้
อืม
ทำไมร้องไห้อ่ะ
เออเออวันที่สองร้องไห้แต่วันแรกเลยพี่ว่า
ก็พีพีแหละบิวฮะ
อืมอ่ายังไง
พีพีเขาเขารู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าทำยังไงจะร้องไห้เขาก็ตั้งใจจี้ให้ผมร้องไห้
ใครจะไปรู้
เธอแหละรู้
เออ เต้นเต้นไปหลายวันทั้งสองวันที่เราให้ทั้งสองวันเลย
จริงๆแล้วตั้งแต่วันรันทูเลยฮะ
เอาจริงเหรอ
มันเดินทุกทุกวันเลยครับผมว่าหมายถึงว่าพอ
เออ
เนี่ยเราเล่นๆกันอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่านานๆเราจะแบบ
อ่าฮะ
คือผมว่าด้วยการที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันเราคุยกันตลอดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยได้พูด อะไรที่มันแบบเปิดอกคุยอะไรจริงๆจังๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เราคุยกันใน ในในบริบทหรือว่าในในเนื้อหาแบบนั้นมันก็จะไปไปทัชความรู้สึกเราพอสมควร
อ่า พี่เป็นไงฮะตอนนั้นตอนที่เห็นน้ำตาเขาตอนเห็นน้ำตาเขาเป็นไงฮะอยาก
อะไรนะครับ
พี่ร้องก่อนทุกทีอ่ะพี่อ่ะ
เข้าไปซับไหม เอาจริงเหรอพี่ร้องก่อนเหรอ
พี่ร้องก่อนทุกวันนะ
เออ
ร้องตั้งแต่ห้องซ้อมแล้ว
<laughs>
ครับผมก็จริงๆดีใจกับเขาแล้วครับผมไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดแบบว่าแสดงความยินดีอะไรกันมากอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วหมายความว่าเราทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็พอได้มีโอกาสได้พูดความในใจอะไรเงี้ยดีใจกับเขาจริงๆที่แบบ
อืม
อ่ะไหนพูดซิไหน
เหมือน
อ่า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 
พูดซิ
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวร้องไห้ตรงเนี้ยหรอก
อ่า
ใครร้องก่อนแพ้
เออ
เออ
ก็ดีใจกับเขาครับผมเหมือนคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขาเขาตั้งใจมากๆเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบ โอ้เจ็ดแปดปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เขาแบบ ขึ้นเวทีโรงเรียนจนวันนี้เขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองเราก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือนเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขามากๆ
อย่างพอคอนเสิร์ตมันประสบความสำเร็จหลายคนรู้สึกว่าอยากเห็นเราคู่กัน
เออคอนเสิร์ตคู่กัน
เป็นคอนเสิร์ตคู่กันมันจะมีไหมในปีหน้า
บิวกิ้นไม่อยากทำหรอพี่
ไม่แต่ดูนะบิวกิ้นคือมีพิรุธแล้วนะเลิ่กลั่กนะ
อะไรนะ
ด้วย
พี่ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าคอนเสิร์ตปีหน้าจะมีคู่กันไหม
มีโอกาสคอนเสิร์ตคู่กันไหม
บิวกิ้นเก็บความลับไม่อยู่
พี่พีพี่พี
พี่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 
พี่พีตอบดีกว่า พี่พีตอบดีกว่าให้พี่เพราะเพราะว่าพีพียังไงผมก็ตามพีพีอยู่แล้ว
อ่าพี่พี่ต้องมาตอนนั้น
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นให้พีพีเป็นคนตอบดีกว่า
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
แต่พี่ก็ไม่สามารถตอบได้
เออ
เพราะว่าตอนนี้พี่ปวดหัว
ปวดหัว
มาอีกแล้ว
ปวดหัว
มาอีกแล้ว
ปวดหัวพี่มันแบบสามสี่ทุ่มมาเนี่ยมันแบบ
เออ
ใช่มันเป็นเวลานอนแล้ว
อ่ะแล้วบิวกิ้นว่ายังไงคอนเสิร์ตปีหน้า
ก็ตามตามตามพีพีครับผม
ปวดหัว
คือถ้าถ้าถ้าเขาอยากโอ้อะไรนะ ถ้าเขาอยากทำผมก็ ยินดีอยู่แล้ว ผม happy จะทำอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ที่อยู่ที่เขาอยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
คิดโชว์ไปแล้วยังจ๊ะ
ฮะ
คิดโชว์ยังเอ่ย
เดี๋ยวสิเพิ่งชงสิ
อ่า
รอพีพีรอพีพีครับผม
แปดสิบเพลง
ว้ายกี่วันเนาะ
<laughs>
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้อง
เพราะหลายเพราะหลายคนว่าถ้ามันมีจริงขึ้นมามันจะติดปัญหาเรื่องคิว
อ่า
ตรงนี้เราจะต้องแบบว่าเว้นบางแบงค์ไว้ก่อนว่าช่วง
เออ
แล้ววงเล็บเป็นคิวของพีพีด้วยนะ
กลางปี
เพราะคิวผมมาง่าย
อ่า
โอ้โห
พี่พี่เหมือนอยากพูดพี่เห็นหน้า
เออ
อ่ะพี่อยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้
ไม่ชี้แจงดีกว่า เพราะว่าแบบ เขาก็ตั้งใจทำงานไงเออเป็นชื่นชมแล้วกันชื่นชม
อ่า
แต่แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้องรัชมังแล้วนะ
โอ้โห
โอ้
อ่า
จะมีคนดูหรือเปล่าฮะ
<laughs>
แต่เราไหวมาถ้าเป็นราชมังเราต้องเดินรอบอ่ะ
เออเด้อเออ
อ๋อ
ราชวังราชมังเหรอ
เดี๋ยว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 ราชมัง
ราชวัง ราชวัง
ราชมังราช
ราชมัง
ถ้าเป็นราชมังเราจะเดินไหวไหม
มังไหวไหม
อะไรนะฮะ
ถ้าเป็นราชมังอ่ะ
เออ
ที่ไหนก็เดินไหวครับผมอ่า
ระดับนี้บิวกิ้นเขาไม่เดินแล้วพี่เขาต้องลอย
โอ้โห ลอยเพราะอะไรเพราะผมมีสลิงตั้งใจทำโชว์ไง
อ่า
เออ
แต่ที่สลิงคือเยอะมาก
นี่ได้สาระกันบ้างไหมฮะเนี่ยตั้งแต่คุยกันมา